ก็มาทำงานกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ กับอินเวอร์เตอร์ไฮบริด On Off Grid ยี่ห้อ SUND รุ่นนี้ 10.2 กิโลวัตต์ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ของคุณสิทธิพันธ์จังหวัดโคราชนะครับ จังหวัดนครราชสีมา เขียนรายละเอียดมายาวเหยียดเลยนะครับ เขียนจดหมายมาวันที่ 13 กุมภาครับ แล้วก็ บอกรายละเอียดมาเยอะมากครับนะใช้แผงโซลาร์เซลล์ 550 วัตต์ 14 แผงครับ แบ่ง string ละ 7 แผง ก็ต่ออนุกรมกันทั้งหมดครับ มี Sino timer ครับ วันที่ 11 ก็ใช้งานได้ปกติครับ ไม่มีปัญหาใดๆ แล้วก็ตั้งค่าตามที่ผมเคยทำไว้ใน YouTube ครับ พอมาวันที่ <coughs> 13 นะครับ มีเสียงระเบิดครับ อยู่ดีๆก็ระเบิด เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ มาดูโฉมด้านในกันครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ของ SUND มีรอยไหม้ครับในด้าน switching ของแผงโซลาร์เซลล์ครับ เอาละอันนี้ต้องดูแล้วครับ ว่าอินเวอร์เตอร์ รุ่นนี้ครับรับไฟได้เต็มที่เท่าไหร่ในด้านแผงโซลาร์เซลล์ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับมี MPPT เดียวครับไม่ได้แยก ก็คือ PV1 กับ PV2 มาขนานกันในเครื่องครับ ไม่ได้แยกกัน มีเสียงระเบิด เดี๋ยวต้องหาต้นตอนะครับ ว่ามันมาจากไหนกับเสียงระเบิด อันนี้ชุด Boost Buck Converter ครับ นี่ภาค อินเวอร์เตอร์หรือภาค DC to AC ครับ ส่วนภาค DC to DC อยู่ฝั่งนี้ ถ้าใช้งานแบบผสมไฟนะครับ มันจะมีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ออกมาเป็น high volt สองเส้นนี้ครับ มาขนานกันที่ตัว capacitor ตัวใหญ่ๆ ภายในเครื่องครับ เวลาช่วงกลางวันนะครับ มันจะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาเข้า boost buck ครับ boost ไฟออกมาเป็น 400 โวลต์ครับมาเข้าที่ตัว capa แล้วก็แปลงออกมาเป็นไฟ AC 230 โวลต์ไปใช้งานครับ ภาค DC to DC ไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ครับ แต่ที่จะเสียแน่ๆเลยก็คือ นี่นะครับ แล้วก็ชุดนี้ 14 แผง อาจจะเยอะไปนะครับสำหรับ boost buck รุ่นนี้ NTC ระเบิดไปเลย ถ้าเป็นรุ่นใหม่ครับ บูทบัคจะเป็นแบบนี้ ก็คือมี 2 MPPT ดูที่ซิงก์ก็รู้นะครับนะซิงก์ตัวนี้จะเป็นสั้นๆ แต่รุ่นใหม่จะเป็นยาวๆ ขดลวดบูทก็จะเป็น 2 ขดแบบนี้ อันนี้มีขดเดียวนะครับ ไฟแผงเข้าแยกอิสระเลยนะครับ อันนี้ขนานกันนะครับ ดูที่ลายปริ้นก็รู้นะครับ อันนี้แยกกันอิสระก็คือมีบูทบัครุ่นนี้ อยู่ในชุดนี้ 2 ตัวนะ switching ใช้รวมกันนะครับ แต่ที่แน่ๆมาดูจุดนี้ครับ switching ในด้านแผงโซลาร์เซลล์ครับระเบิดไปแล้ว เรื่องใหญ่แล้วครับสำหรับเครื่องนี้ ก็ซ่อมในด้าน switching เรียบร้อยครับ พอต่อเข้าระบบแล้วก็จ่ายไฟเข้าเปิดสวิตช์ ภาค switching ระเบิดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ที่สูงกว่าด้วยครับ ก็มาแกะตรวจเช็คอีกที ก็คือไฟด้านนี้นะครับ มันไม่สามารถจ่ายเข้ามาภายในเครื่องได้ ก็มาไล่ดูต้นตอ มาเจอในด้านนี้นะครับ นะเป็นภาค PWM ครับ ของในด้าน MPPT แล้วก็ DC to DC มีการช็อตตรงนี้นี่มันไหม้นะครับ แล้วก็เป็นเบอร์ที่ไม่เหมือนใครด้วย ก็จุดที่เสียที่เห็นนี้ก็ไหม้กันเห็นๆนะครับ แล้วก็ช็อตครับช็อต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 ตัว R ตัวนี้ไหม้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ด้วย แต่ เปลี่ยนอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนก็เสี่ยงเอาอีกครับ 50-50 สมมติว่าสัญญาณมันมาไม่ครบ ไอ้ GPT พวกนี้จะไปทั้งหมดเลยครับ 18 ตัว แล้วก็ DC to DC อีก แล้วก็ดูเครื่องนี้ครับ มีการซ่อมมาครับ ไม่รู้ว่าซ่อมมาจากไหนครับ นี่มีรอยเปลี่ยนมา แต่อะไรเป็นล็อตเดียวกันหมดนะครับ ก็อยากจะบอกถึงเจ้าของนะครับสำหรับเครื่องนี้ นะไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยน ทรานซิสเตอร์แล้วก็อะไรแค่พวกนี้แล้วจะเสร็จนะครับนะอันนี้ก็ซ่อมลอง test ดูแล้วมีไฟออกแล้ว พอประกอบเข้าช็อตอีกนะครับ ก็กลายเป็นว่า ด้านที่อยู่ต้นเรื่องนะครับ มันช็อตอยู่ก็มาเจอจุดนี้นะครับ ก็คือจุดนี้มันช็อตนะครับ มันก็เราพาจุดเดิมช็อตไปอีก ที่ว่าเรื่องใหญ่ก็คือว่าถ้าเจอแบบนี้ครับ ต้องรื้อ IGBT ออกทั้งหมดเลยครับ IGBT ออกทั้งหมด 18 ตัว แล้วก็มี MOSFET อีก 20 ตัวถอดทั้งหมด แล้วก็วัดสัญญาณ เรื่องยาวแล้วครับ ถ้ารีบเอานี่คงต้องประกอบส่งอย่างเดียวครับ